สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เรามาอยู่กับ Anime Reborn นะครับซึ่งเป็นแบบที่เพิ่งเปิดใหม่เร็วๆนี้เลยนะโอ้โหรอเรือชัดเจนสุดเลย เอาเป็นว่าเราจะมาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่านะครับผมก่อนอื่นก่อนเราจะไปเล่นกันนะครับผมขอเกริ่นไว้ก่อนเลยว่าท่านผู้ชมอาจจะคุ้นเสียงผมดีนะครับใช่ผมคือช่อง Green Man Zero นะครับซึ่งผมมาเปิดช่องใหม่ก็คือช่องนี้ถามว่าทำไมก็เปิดใหม่เพราะว่าผม อยากจะเปิดใหม่เพราะว่าช่องเก่ามันมีอะไรหลายๆอย่างนะครับโอเคเอาเป็นว่าเราไม่พูดเล่าเพลงนะครับเราจะมาเล่นกันเลยนะโอเคนี่ก็เป็นการเล่นครั้งแรกเหมือนกันนะครับผมอันดับแรกเลยเนี่ย สิ่งที่ผมประทับใจมากที่สุดเลยคือ ล็อบบี้สวยมากๆนะครับไม่อึดอัดแล้วก็แสงเนี่ยค่อนข้างจะแสบตาไปนิดนึงนะสำหรับใครที่ไม่ชอบแสงเยอะก็อาจจะทำให้แสบตาได้ในบางครั้งนะครับแน่นอนนะครับว่าในการเริ่มเกมมาสำหรับเกมแนว Tower Defense เนี่ยเราจะต้องมาใส่โค้ดกันก่อนนะครับซึ่งการใส่โค้ดเนี่ยเราจะมาอยู่กับ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับซึ่งอยู่ตรงนี้แล้วนะฮะให้เราเดินเข้ามาคุยนะครับแล้วก็กด E ที่ลูฟี่นะแล้วเราก็ไปเอาโค้ดมาใส่เลยนะครับผมจะทิ้งโค้ดเอาไว้ให้แล้วกันนะครับผมอาจจะทิ้งโค้ดไว้ให้ถ้าเกิดว่าผมไม่ลืมนะฮะ เอาละครับท่านผู้ชมนะตอนนี้เราก็ใส่โค้ดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะซึ่งเราได้เพชรมาทั้งหมด เก้าพันสี่ร้อย เพชรนะโอ้โหสุดยอดไปเลยแน่นอนนะครับว่าสิ่งที่ผมจะทำต่อไปเนี่ยแน่นอนว่าเป็นสิ่งที่ basic basic นะครับนั่นคือการสุ่มตัวละครนั่นเองซึ่งการสุ่มตัวละครนะครับเราจะมาสุ่มที่ตรงนี้นะฮะจะเป็นบริเวณ summon ตรงนี้เลยเราก็จะมาสุ่มกันนี่ครับนี่ก็จะเป็นหน้าไซส์ summon นะผมบอกว่าแสงมันเยอะใช่ไหมมาเข้ามาในนี้นี่ยิ่งกว่าเดิมอีกโอ้โหมันแสบตาซะเหลือเกินโอเคตอนนี้เป็นโอเด้งนะครับผมผมจะสุ่มจนมันเหลือสักเหลือสักสี่พันดีกว่านะครับเราลองสุ่มกดไปเลยห้าร้อย อือหือแล แล แลอีกแลแล แลต่อไปแลไม่หยุดตัวที่เก้าแล้ว อุ้ยได้ epic มาครับได้เนจิมานะเออก็ไม่รู้มันดีหรือเปล่านะครับอ่ะแล้วที่ผมไปดูมานะผมรู้สึกว่านี่ มี summon animation เราสามารถปิดได้ตรงนี้ครับ โอเคก็หวานหมูแล้วครับทีนี้เอา bug เฉยเลยเอา bug อ๋อโอเคหายละเราจะขายตัว rare ทิ้งไปแล้วกันนะครับเรามาดู index กันก่อนดีกว่า ตอนนี้เป็นโอเด้งนะแล้วก็โยสุเกะแล้วก็ลีนะครับผมล็อกลีผมอยากได้บูมานะเพราะว่ามันเป็นตัวทำเงินนะครับ แล้วก็สุ่มต่อ โอ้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  อุ้ย ได้เนจิมาครับ โอเคเอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยผมก็ขออนุญาตสุ่มไปให้หมดก่อนแล้วกันนะครับผม อุ้ยได้โอเด้งท่านผู้ชมสุดยอดตอนแรกผมบอกว่าเราจะเหลือแค่ อ่าสี่พันใช่ไหมตอนนี้ไม่ต้องแล้วครับเราได้โอเด้งมาแล้วโอเคเอาตรงนี้มี quest ให้รับด้วยฮะ โอเครับไปเลย เราจะไปลง story กันนะครับอ่าเอาเป็นว่าก่อนที่เราจะไปลง story นะครับเราจะมาสำรวจ map รอบๆกันก่อนแล้วกันนะครับอันนี้จะเป็น leaderboard เนาะตรงนี้เป็น play โอเคตรงนี้ก็เป็นการเข้าไปเล่นนะ นี่อะไรเอ่ย index เหมือนกับ Anime Adventure หรือเปล่า อ่าใช่นะครับถ้าเราสุ่มตัวละครอะไรได้มันก็จะปลดล็อกแล้วเราก็จะสามารถรับเพชรได้ โหเพชรสองพันสาม สุดยอดนะครับผมเรามีเพชรเจ็ดพันเก้าละอันนี้อะไรเอ่ยนี่เป็นเทสใช่ไหม เฮ้ยถ้าทำไมเรามีผมมีสี่สิบเอ็ด trait ไปปะ อ๋อเราได้จากโค้ดนะครับโอเคเราจะมาสุ่มให้โอเด้งกันดีกว่านะครับไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเรามาสุ่มกันเลยปั๊บ ปั๊บ เอ้ยขอดู index ก่อน trait อะไรจะดีที่สุดนะ trait miracle ใช่ไหม ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ โอเคทราบรู้เรื่อง วิ Slayer ยี่สิบห้า damage โอเคผมเก็บไว้ก่อน <laughs> เก็บไว้ก่อนดีกว่า อุ้ยตรงนี้มีให้รับของด้วย รับเลยแล้วกันนะ ได้ trait crystal มาหนึ่งอันโอเคอันนี้ก็เป็นที่ Evo นะเอาเป็นว่าเราจะไม่เล่นอะไรเยอะมากนะครับเราจะเข้าเล่นแล้วกันนะ อ๋อเราลืม Equip Unit โอเคไปเราไปเล่นกันดีกว่านะครับด่านแรกนี่โอ้โห West City ถ้าเอาผมนึกถึง Anime Adventure เบาๆเลยนะเนี่ยเข้ามาเรียบร้อยโอ้โหเฮ้ย map มันสวยนะเนี่ยทำเป็นเล่นไป ดูสิ โอ้แต่มันโอ้โหมันซูมออกได้ไกลขนาดนี้เลยเหรอเจ๋งเจ๋งโอเคครับกดสตาร์ทด้านบน แน่นอนนะครับเราจะต้องมาวางตัวต้นเกมกันก่อนนะครับนั่นก็คือฮีเอวิวงใหญ่มากแล้วเนี่ย โอเคเราสามารถวางได้เลยนะวางไป นี่เชี่ยวิเวส skip เร็วมากครับ มี auto skip ไหมเอ่ยอ๋อนี่มีเปิดไปค่าอัพตอนแรกหกร้อย ดูดิ ดิ โหแอนิเมชันโคตรสวยเลยท่านผู้ชม ไหนลองล็อกรีสิ เชด เอาไปเอาไป โหโคตรสวยอะโคตร smooth เลย เอาไปดูนะ นี่โอ้โหสวยมากสวยมาก โอเค อ่ะเราวางโอเด้งได้แล้วนะครับเราจะมาวางโอเด้งกันเลยแล้วกันนะ วางปุ๊บ โห เชด ทำไมมันสวยขนาดนี้ เยส โคตรเวอร์ท่านผู้ชม โหสวยมากสวยมากสวยมาก โอเคเราอัพได้นะครับ อัพสองพันหนึ่ง ยังเป็นท่าเดิมอยู่นะ นี่อัพต่อไปเปลี่ยนท่าแล้วครับฮาคีไทไทฟอนนะครับหรือว่าไทหรือว่าใต้ฝุ่นสักอย่าง อัพปุ๊บ ไหนดูท่าหน่อย มันจะที่เจ็ดวิเลยนะ โอ้ย น่าจะแปลว่าไต้ฝุ่นไม่ก็ไทฟอนนั่นแหละนะครับอิงจากพายุไต้ฝุ่นบ้านเรา ที่เราเรียกเรียกกัน โหดูดิโคตรสวยอะท่านผู้ชม เอ๊ะจะว่าไปตรงนี้มีตุ่ม Z กับปุ่ม T ด้วยมันคืออะไรตัว Z อ๋อเป็น mission ให้ดูเนาะ โอเค แล้วตัว T ล่ะ อ๋อเป็นอ๋อเหมือนเหมือนกับ Anime Adventure นั่นแหละเอ้ยไม่ใช่อนิเมะดิแวนการ์ดนั่นแหละนะครับ เฮ้ยตรงนี้อันนี้ auto มี auto ด้วย อ๋อมันเป็น auto upgrade เฮ้ยมันโคตรเจ๋งเลยนะเนี่ยเราไม่ต้องมานั่งอัปเกรดเองอะเหมือนเกมมันทำมาให้เรา เอ เอฟ เค เลย ดูดิ โคตรดีอะ เนี่ยผมไม่ต้องทำอะไรเนี่ยผมยืนเฉยๆมันก็อัปเกรดให้อะเห็นปะ ไม่ผมไม่ได้กดอัปเกรดด้วยนะ ตอนนี้โอเด้งเรา damage หกร้อยสี่สิบแปดแล้วท่านผู้ชมนะ ไม่อยากรู้ว่าถ้าอัพตันมันจะสุดได้ขนาดไหน แต่ว่าผมลืมสุ่มบูม่ามา เดี๋ยวจบตานี้ผมอาจจะต้องออกไปสุ่มบูม่าก่อนนะท่านผู้ชม ไม่งั้นผม ไม่น่าจะเล่นได้เพราะว่าตัวมันอัพแพงนะครับ อัพค่อนข้างจะแพงเลย แต่ผมเห็นข้อเสียเกมนี้ผมว่าเงินมัน delay ไปหน่อยนะ ดูดิ ผมวางนะ เออ มันก็ไม่ได้ delay นี่หว่าเออผมคิดเองไม่มีอะไรหรอก โอ้มันโถถ้าต่อไปมันต้องอัปเกรดแต่ว่าเงินไม่พอจะได้ นี่อันนี้บอสครับโอ้ย มันก็ทำเหมือนเกินนะ จนบางทีนี่ผมกลัวมันโดนลิขสิทธิ์มากเลยโหตีโคตรแรง เอ๊ะ โอ้ผ่านแล้ว ได้หนึ่งร้อยแปดสิบ gem ครับ แล้วก็คริสตัลหนึ่ง โอ้ สุดยอด โอเค อันนี้เป็นหน้าจบเกมใช่ไหม อ่า โอเค เข้าใจ ก็ถือว่าเรียบง่าย โอเค ผมจะลองไปสุ่มหาบูม่าก่อนแล้วกันนะครับ เพื่อที่จะได้ตัวเงินนะฮะ อ้าว ทำไมออกมาแล้วมันอยู่เซิร์ฟรวมล่ะ เอ้ย หักคะแนนนะ หักคะแนน หักคะแนน ออกมาแล้วอยู่เซิร์ฟรวมเนี่ย ไม่เป็นไรครับ อนาคตเขาน่าจะแก้นะ ผมว่าไม่น่าจะเกินนี้หรอก น่าจะเดี๋ยวก็น่าจะแก้ละ โอเค เดี๋ยวผมออกไปเข้าเซิร์ฟวีแป๊บนึงแล้วกันนะครับ ไป กลับมาสู่เซิร์ฟวีสุดที่รักสุดที่ love ของเราเนี่ย ตรงนี้มี quest ได้ อ่า เป็น quest story ใช่ไหม ได้ห้าสิบ gem แล้วก็สิบทอง เอ้ยหนึ่งร้อยทองนะฮะ เอ้ยจะว่าไปตรงนี้มันคืออะไรวะ ไหนดูดิ เอ้ย นายน่ะ นายสามารถรับของรางวัลที่ Amazing มากเลยนะ ถ้านาย join group น่ะ เอาไปกลับมาใหม่นะ อันนี้เป็นมอสคิงนะครับ อันนี้ผมรู้จักนะ เพราะว่าผมเคยดูเขาอยู่ มันน่าจะต้องไป join group ที่หน้า Roblox นะครับ แล้วเราก็จะสามารถรับของรางวัลได้ แต่ว่าเอาไปก่อนแล้วกันนะครับ คลิปนี้เดี๋ยวค่อย เราจะมาเล่นให้มันจุใจก่อน เดี๋ยวเรามาสุ่มบูม่าก่อนดีกว่านะครับ ฮีเอออก บูม่ากูอยู่ไหน บูม่ากูอยู่ไหน อินโนสุเกะ โอ้ epic ออกทุกตัวจะเป็นบูม่าสุดยอดไปเลย โอ้โห โอ้โห ลงมาเลขสี่พันแล้ว จากแปดพัน หายไปสี่พันกูไม่ได้บูมา ถามจริง โอ้ builder ล็อกลีมา บูมาไม่มา เออ โอ้โห ไอเกือบลงไปสามพัน ผมขอย้อมใจด้วยการสุ่ม trade หน่อยแล้วกันนะครับ เหลืออยู่สามสี่อันนี่แหละมา โอ้ยมันโอ้ยเฮ้ยดีนะ มันสามารถมันจะเตือนเราก่อนนะถ้าเกิดว่าถ้าเกิดเราได้เทรดดีๆเนี่ยมันจะเตือนเราก่อนเว้ยเจ๋งนะ โอเคผมจะใส่บูมาไปเลยแล้วกันนะครับแทนในฮิเอะไปก่อนเพราะว่าฮิเอะไม่ได้ใช้ มาบูมามาเราจะล็อกเอาไว้ก่อนเลยแล้วก็ equip มาปุ๊บเรียบร้อย ให้เวลาลงต่อครับเอามาผิดทาง มาเข้า Act ทูไป มาแวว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 กดสตาร์ทไปเลยวางบูมาก่อนเลยครับอันดับแรกนี่เป็นพื้นฐานนะเราต้องวางตัวฟาร์มตังทุกครั้งที่เราเริ่มเกมโอเค วางบูมาไปอีกตัว เอ้ยมีแอนิเมชันด้วยไหม โอเคอัปเกรดได้ยังอัพได้แล้วอัพไป โอเคครับเราวางโอเด้งได้แล้ววางเลยโอเด้งนี่ เนี่ยมันสุดยอดกูชอบท่ามันชิบหายแล้วว่ะ ดูดิท่ามันโคตรเท่อะท่านผู้ชม บูมาอัพตัวฟาร์มเงินไปก่อน เนี่ยครับตอนนี้ฐานเราเริ่มมีชั้นที่สองแล้วตอนเนี้ย เออจะว่าไปเราเปิด auto อัปเกรดบูมาไปเลยดีกว่าโคตรดีเลยระบบนี้ เหมือนเกมมาทำเหมือนเกมมันทำมาให้เรา เอ เอฟ เค เลยนะ นี่ครับอุ้ยถ้าตันมันจะเป็นอย่างนี้เหรอ เออเจ๋งดีว่ะ โอเคบูมาเราตันหมดแล้วนะครับเราจะมาลงที่โอเด้งอย่างเดียวละ ไปก็ขายกด X เพื่อขายนะครับนี่ แล้วก็เปิดอัปเกรด auto เอาไว้ เอ๊ะแต่ผมรู้สึกว่า damage มันจะไม่ค่อยตรงเท่าไหร่นะ เห็นปะ ผมรู้สึกว่ามันไม่ตรงกับเอฟเฟกต์ที่ปล่อยหรือผมคิดไปเองก็ไม่รู้ เนี่ยเอฟเฟกต์มันไปนู่นแล้วแต่ว่ามอนเพิ่งตายอาจจะเป็นข้อผิดพลาดนิดหน่อยก็ให้อภัยกันแล้วกันนะครับ อ่าเห็นไหมได้ข่าวมาว่าเกมนี้มันจะสามารถใช้ทองซื้อ อ่า วี ไอ พี ด้วยได้ใช่ไหม ไอ้นี่ท่าต่อไป หุย โอ้โหอือหือ เชด โคตร ดู เยด ขอดูอย่างนี้ดิ นี่ครับ โอ้โห วิ map นี้ผมชอบอ่ะ ผมว่า map นี้แหละผมเล่นยาวๆเลยแล้วกัน สุดยอดมากเลยอ่ะแล้วดูวงดิวงใหญ่นะเนี่ย นี่ครับบอสมาแล้วมีแอนิเมชันด้วย โอเคแน่นอนนะว่า basic base สุดท้ายขายตังค์ให้หมด แล้วก็วางโอเด้งตรงนี้อัปเกรดไป เก็บมาได้แล้วตังค์หมด อ้าวผ่านแล้วเหรอ เออไวดีเว้ย ดูสิ แล้วแต่ทำไมผมได้สองดาวล่ะอ๋อมันต้องเป็น unit ที่มีธาตุไฟเหรอ โอ้โถเราไม่ได้ reroll เลยโอเคสิ่งที่ผมอยากรู้ตอนนี้คือถ้าผมกด next ผมจะหลุด หรือเปล่าไม่ใช่หลุดดิ ผมจะยืนอยู่กับที่หรือเปล่าเรามาดูพร้อมกันนะครับ เฮ้ย เรายืนอยู่กับที่โอ้สุดยอด แบบนี้แหละที่ผมต้องการ ผมต้องการแบบนี้ โคตรดีอ่ะ เชดเค อย่างนี้เรา เอ เอฟ เค ชิวๆเลยท่านผู้ชมนะ หาตัว meta สักตัวหนึ่งแล้วก็เอามา เอ เอฟ เค ได้เลยนะเนี่ย โอเคเงินตันแล้วเรียบร้อย อันนี้เป็นด่านที่สามใช่ไหมเออจากด่านเมื่อกี้มานะเป็นด่านสามนะ โอ้มันหล่อเท่จังเลยอะฮาชิในเรื่องที่มันเป็นอย่างนี้นี่กูว่าใครโดนปาดทีเดียวก็น่าจะตายนะ โอ้ my god มันสุดยอดอะไรขนาดนี้ โอเคท่านผู้ชมนะตอนนี้ตรงนี้ผมว่าน่าจะอยู่หมัดแล้วแหละเพราะว่าโอเด้งมันก็อัพถึงขั้นนี้แล้ว เราจะมาทัวร์ map กันดีกว่านะครับ map ที่ เขาทำมาเนี่ยมันจะออกโทนสีฟ้านะครับซึ่งผมไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่เพราะว่ามันแสบตามากๆดูดิถ้าท่านผู้ชมเปิดแสงสูงเนี่ยผมบอกเลยว่ามีปวดตานะถ้าไม่ใส่แว่นกรองแสงอะไรอย่างนี้ แล้วถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมมองขึ้นไปข้างบนท่านผู้ชมจะพบกับ ทาดาโอ้โหมันจ้าซะเหลือเกินลงดีกว่า นะครับตอนนี้บอสออกมาแล้วนะฮะ ตุ้มทีเดียวไม่ตายเหลือสี่สิบเก้า damage อีกทีนึง เออ ได้มาเท่าไหร่ครับเนี่ย โอเคเราได้ trait มาอีกอันหนึ่งเว้ย ไป ได้สามดาวเว้ยสุดยอดโอเคนะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้สำหรับใครที่ชอบนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์และ subscribe ให้ด้วยนะครับถ้าหากว่าผลตอบรับดีเนี่ยผมก็จะมาเล่น map นี้อีกนะเพราะว่า map มันสนุกมากๆนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย